สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่อั้น จะมารีวิวกับตัวนี้นะครับกับกางเกงของ Davie Jones นะครับเฮ้ยสั่งมานะครับจากอินเทอร์เน็ตนะครับเฮ้ยเขาบอก packaging ค่อนข้างที่จะดีนะครับนี่มีคำว่า Davie Jones เขียนไว้ตรงนี้นะครับก็นะครับเดี๋ยวมาแกะดูกันเลยนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนะจ๊ะ นี่จ้าพี่อั้นสั่งเป็นสีกากีนะครับเพราะว่านะครับมันหาไม่ค่อยได้นะครับเพราะว่า กางเกงทั่วไปอ่ะมันจะมีแต่อะไรสีดำกับสีน้ำเงินไงนี่จ้ารุ่นนี้นะครับปึ๊บนี่ โอเคนะ พูดตรงๆนะครับ เนี่ยพี่อั้นอยากได้สีกากีแบบไอ้ตัวเนี่ยที่พี่อั้นใส่อยู่นี้มากกว่านะแล้วพี่อั้นดูในอินเทอร์เน็ตนะ พี่อั้นก็มองว่ามันเป็นสีอย่างนี้ไงเฮ้ยแต่ว่าไม่ใช่สีที่พี่อั้นต้องการแล้วทีเดียวนะครับแต่ไม่ไม่เป็นไรนะครับ ก็ปีนี้ตั้งเป้าว่าเฮ้ยจะลองเปลี่ยนเป็นแนวสีกากีดูบ้างนะครับ เพราะว่าเนี่ยมีสีน้ำตาลเนี่ยแล้วก็ สี ดำแล้วก็สีน้ำเงินกรมท่าเยอะเลยครับโอเคนะครับในเรื่องของคุณภาพนะครับก็ยังถือว่าเป็นคุณภาพเกรดดีอยู่นะจ๊ะ นี่จ้านะครับเพราะว่าเนี่ยมันเป็นกางเกงแบบ เนี่ยครับคล่องตัวนะครับแล้วก็เขาเขียนนะครับว่าเป็นกางเกงผ้าจ็อกกิ้งก็โอเคนะคุณภาพดีแล้วก็ใส่ที่ซื้อตัวนี้นะครับเนี่ยมันมีลูกเล่นนะตัวนี้มันมีลูกเล่นนะครับก็คือ ลูกเล่นนะครับเนี่ยที่เป็นลายนะครับเขียนว่า Davie Jones ไว้ ความจริงอ่ะพูดตรงนะในเรื่องเนื้อผ้าเนี่ยไม่มีอะไรสงสัยเขาหรอกเพราะว่าเบี้ยงก็ใส่เป็นประจำอยู่แล้วนะครับแต่ว่า สีไงสีไง อยากจะได้สีอย่างเงี้ย แต่ว่าดูนะครับเออมันก็แบบว่าไม่ตรงกันทีเดียวนะครับ อ่ะอีกตัวนึงก็สีประมาณนี้ เอาตรงนะเพี้ยดูในเน็ตนะครับเพี้ยมองว่าไอ้สองตัวเนี้ยมันสีเดียวกันนะ เนี่ยไอ้มันจะเหมือนกันอย่างเงี้ยสุดท้ายไม่ใช่นะครับก็เป็นคนละสีอีกเออบางทีเราก็ดูนะครับของทางอินเทอร์เน็ตมาปุ๊บเนี่ย นะครับรูปถ่ายเขาแบบว่าอะไร มันดูเหมือนไอ้นี่นะแต่มันไม่ใช่นะครับแต่ไม่เป็นไรครับก็ใส่ได้นะจ๊ะใส่ได้นะครับก็โอเคนะครับ นี่จ้ะ โอเคเนื้อผ้าก็ดีครับใช้ได้ตามมาตรฐานของ Davie Jones นะครับใครใช้ก็จะรู้ว่าเฮ้ยเป็นเนื้อผ้าที่ค่อนข้างจะ นะครับยืดง่ายนะครับแล้วก็มีความ คงทนนะครับนี่จ้ะข้างในก็เป็นแบบเนื้อผ้าเกรดดีนะครับแล้วก็ไม่อับด้วยนะครับเพราะถ้าเกิดบางทีอ่ะเราซื้อกางเกงอย่างนี้มานะเป็นยี่ห้ออื่นนะครับเพราะตัวเนี้ยเกือบเกือบสองพันนะ แล้วก็ นะครับมันจะมีคล้ายๆอย่างเงี้ยแล้วมันขายประมาณสัก เก้าร้อยกว่าบาทหรือพันห้าเนี่ยเฮ้ยมันค่อนข้างจะอมความร้อนครับไม่ค่อยระบายแต่ของ Davie Jones เนี่ยเฮ้ยตรงอย่างเงี้ยคุณต้องยอมจ่ายแพงขึ้นมาครับห้าร้อยหรือพันหนึ่งเงี้ย การระบายอากาศดีกว่ามากนะครับเพราะพี่อันก็เพิ่งไปดูนะครับทรงอย่างเงี้ยเหมือน Davie Jones เลยนะครับขายเก้าร้อยเก้าสิบบาทนะครับใส่ไปปุ๊บเฮ้ยการระบายอากาศนี่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับไอ้ตัวนี้ใส่แล้วแบบไม่ค่อยอับนะครับระบายอากาศได้ดีนะครับโอเคครับก็นะครับเนื้อผ้าก็ไม่สงสัยอ่ะเพราะว่าคุณภาพเขาก็ประมาณขนาดนี้อยู่แล้วครับโอเคครับเดี๋ยวจบการรีวิวคลิปนี้แบบเพียงเท่านี้นะครับชอบฝากกดแชร์ด้วยนะจ๊ะรวมถึงใครอยากสนับสนุนเมียนนะครับมีช่องทางธนาคารออมสินขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับหรือสามารถสมัครเป็นสมาชิกในช่องเมียนได้ครับโอเคครับแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้ะส่วนใครสนใจนะครับเดี๋ยวพี่อันทิ้งลิงก์ร้านไว้ให้แล้วกันนะครับก็ไปคุยกับร้านเองนะครับว่าเฮ้ยเขามีโปรโมชั่นมีอะไรกันบ้างนะครับก็ก็พี่อันไม่ได้ขายนะครับ โอเคนะครับก็ได้ตามมาตรฐานนะครับ ก็ Davie Jones เขา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ up นะครับก็มันก็จะได้ตามใน rate ของราคาที่เป็นคุณภาพเนื้อผ้าเกรดหนึ่งครับโอเคครับแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้า